เอาเข้าไปยังบัก ซื้อมันบักยังก่อนเนี่ย หึบักหมอก
เออบักหมอก
เออ มองหน้าอีกเรียกไอ้หมอก ไอ้ไอ้ไอ้หมอก มองมา มองหน้ามามา โอ้ย กลัวแล้วอยู่ซื่อๆมึงอะหา หากัดตะไก่ตะกาบตนะเสียเงิน ตายตายหมาพัน เอาไป ย่างสวนสนามกันอยู่นี่ละพูดน่ะไป หาอะไรกระรอกกระแตพูดน่ะ อีเห็น ไปหุ่น ไปไปหาพี่เบียร์ไป ไอ้ไอ้ไอ้หมอก โอ้ย ไม่มีประโยชน์เลยเนาะมึงเนาะ เอาคุณนายไปไหนเนี่ย เอามา โอ้ยพูดละ พี่น้อง หน่อไม้ขุด ปีนี้มันแรงปีนี้แรง